สวัสดีครับผม MYMT HERO นะครับ คลิปนี้เป็นการรีวิว Mahou Shoujo Lyrical Nanoha The Movie First ครับผม แหมคลิปนี้นี่จริงๆผมกะจะทำตั้งนานแล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยที่โอ้โหเฮียใช้คำว่าสมัยมันก็มันก็ไม่ได้นานขนาดนั้นนะเอาเป็นว่าตั้งแต่ผมลงคลิปอุลตร้าแมนไลซิ่งอะครับเออผมก็ดู nanoha ตัวซีรีส์ไปใช่ไหมแล้วก็ลงคลิปใช่ไหมหลังจากนั้นผมก็ไปดูภาคนี้แหละ Movie First นะครับ ดูจบแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ว่างทำนะครับ แล้วก็เลยเอาคลิปอื่นมาแทน ซึ่งไอคลิปนั้นก็ไม่ใช่อะไรนะครับ ก็คือคลิปเอ่อที่ที่ผมให้เพื่อน react ฉากแปลงร่างไรเดอร์นะครับ อันนั้นคือคลิปแทนแทนทุกอย่างแทนหลาย ๆ คลิปนะครับ รวมถึงคลิปรีวิว nanoha Movie First ด้วยนะครับ โอเค เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เราไปดูรีวิวกันเลยดีกว่านะครับ แล้วก็การรีวิวนี้เป็นการรีวิวความความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ รีวิวนี้มาจากความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ เพราะฉะนั้นก็อย่าว่ากันเลยนะครับ คุยกันด้วยเหตุผลส่วนตัวของเราดีกว่านะครับ ก็ยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งนี่ก็คือการกดแจ้งเตือนนะครับ ซึ่งการกดแจ้งเตือนนี้เนี่ยมันจะต้องเอ่อกดแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับ เพื่อที่ทุกคนจะได้สามารถดูคลิปใหม่ของเราได้อย่างทันท่วงทีนะครับ ลงปุ๊บได้ดูปั๊บเลยนะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูกันเลยดีกว่าครับผม ก็หลังจากที่ดู nanoha ภาคนี้ไปนะครับ ผมรู้สึกว่าเป็นภาคที่ก็อยู่ในระดับกลางๆนะครับผมสำหรับผมนะอาจจะค่อนไปทางไม่ชอบนิดๆนะครับ แต่ว่าก็ยังมีส่วนที่ชอบอยู่บ้างนะครับเออส่วนที่ชอบอย่างแรกเลยก็คงจะเป็นด้านของเนื้อเรื่องนะครับ แล้วก็เนื้อเรื่องก็คือมันด้วยความที่มันเป็นหนังรีเมคอะนะครับ มันก็เลย เออใช้อานิสงส์ <laughs> อานิสงส์จากความเป็นภาคแรกเนื้อเรื่องภาคแรกดียังไงมันก็ดีอย่างนั้นนะครับ แล้วที่สำคัญคือ Movie First มันมีการขยายบางส่วนด้วยนะครับ มันมีการขยายบางส่วนบางเนื้อหาที่ตัวซีรีส์หลักไม่ได้เล่านะครับ ก็ถ้าไอ้ส่วนที่ไม่ได้เล่าอ่ะ ก็คงจะเป็นเรื่องของว่าแบบเออแม่ของเฟดก่อนหน้านี้เป็นอะไรมาทำไมถึงเอ่อมาเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็มีการขยายมากขึ้นนะครับ แต่โดยรวมก็ คือผมรู้สึกว่าไอ้ part ที่เล่าขยายตรงนี้ดีนะครับ แต่ว่ามันกินเวลาหนังไปเยอะแบบเยอะมากอะนะครับ ผมเลยรู้สึกว่ามันแบบมันมันรู้สึกว่ามันมันไม่ต้องเล่านานขนาดนี้ก็ได้อะผมรู้สึกว่ามันมันแบบมันสามารถตัดส่วนนี้ทั้งส่วนนะครับ ไปเป็นหนังแยกของตัวเองต่างหากได้เลยนะครับ คือเป็นเหมือนเออตอนสั้นตอนเดียวเป็น โอ วี เอ อ่ะเออเป็น โอ วี เอ ของมันเองยังได้เลยนะไม่น่าจะเอามันยัดเข้าไว้ในหนังเลยอ่ะนะครับ มันเลยทำให้แบบพอเขายัดมาส่วนเนี้ย ส่วนนี้เขายัดเข้ามามันเลยทำให้ส่วนอื่นๆ มัน มันมีเวลา present น้อยไปหน่อยอ่ะอย่างเช่นเท่าที่ผมเห็นเลยคือช่วงแบบต้นเรื่องอะครับคือ nanoha ภาคนี้ต้นเรื่องมันดำเนินเรื่องเกินเร็วแบบเร็วมากนะครับแค่สิบนาทีนี่มึงแบบคือแป๊บเดียวครับสิบนาทีมึงได้เจอเฟสแล้วนะครับทั้งที่แบบในซีรีส์ปกติกว่าจะได้เจอเฟสนี่นานเหมือนกันนะเออไม่ใช่แบบปุ๊บปั๊บเจออะไรเงี้ยแต่นี่คือแบบโอ้โหแป๊บเดียวเจอนะครับแต่ก็มันก็พอเข้าใจได้เพราะว่าด้วยความที่เออหนังมันมีเวลาจำกัดนะครับมันเลยทำให้เขาต้องแบบคือเขาเอาเนื้อหาในซีรีส์สิบสามตอนมันเหลือสองชั่วโมงได้อะผมว่าแม่งแบบเก่งจริงนะครับยอมรับทีมงานเลยนะครับแต่ว่ามันด้วยความที่ไอเนื้อหาที่เขาขยายเพิ่มอ่ะของเบื้องหลังของแม่เฟดเรื่องของเฟดนั่นนี่ครับคือมันด้วยความที่เขาอยากขยายตรงนั้นเขาโฟกัสตรงนั้นเป็นหลักเลยแหละผมผมว่านะผมรู้สึกว่าเขาน่าจะโฟกัสตรงนั้นเป็นหลักอ่ะมันเลยทำให้ส่วนอื่นๆมันมันเหมือนแบบมันมันไม่ดีอ่ะคือผมรู้สึกว่า nanoha ภาคนี้อ่ะอย่างอย่างส่วนที่ไม่ดีอย่างแรกเลยเดี๋ยวเออส่วนที่ไม่ดีอย่างแรกเลยอ่ะคือตัวของ nanoha นะครับคือตัวเอกก็แหละคือผมรู้สึกว่า nanoha มันแบบโอ้โห ทำไมมันเขาเล่า nanoha น้อยแบบน้อยมากนะครับน้อยกว่าในซีรีส์หลักอีกนะครับซีรีส์หลักว่าเล่าน้อยแล้วนะเพราะว่า คือส่วนใหญ่เขาจะให้เห็นแบบเออด้วยความที่มันเป็นซีรีส์นะมันมีเวลาเล่าเยอะนะครับแต่ว่ามันมันก็ไม่ได้เห็นมากมายอะไรขนาดนั้นเราเห็นว่าแบบเออครอบครัว nanoha อบอุ่นอยู่กันดีนะครับแต่ว่าเบื้องหลังก่อนหน้านี้นะฮะ nanoha มีปมอะไรบ้างก็แทบจะไม่เล่าคือซีรีส์เล่าน้อยแล้วนะครับ movie นี้เล่าน้อยกว่านะครับแล้วที่สำคัญเลยก็คือพวกแบบ คนในครอบครัว nanoha นี่คือโคตรตัวประกอบเลยก็คือโผล่มาแบบตัวประกอบสัตว์เลยนะครับแบบโผล่มาเฉยๆไม่มีอะไรเลยนะฮะก็แบบเสียดายนิดนึงก็อยากให้เขามีบทมากกว่านี้นิดนึงนะครับคือไหนๆก็รีเมคแล้วผมว่ามันมันไม่น่าจะแบบเออผมดูตอนที่ผมอันนี้ผมดูรอบรอบที่สองนะครับมันก็เลยผมก็เลยพอไต่ตองอะไรได้บ้างนะครับเพราะว่าตอนที่ผมดูรอบแรกอะ รอบแรกอะผมรู้สึกว่า nanoha ภาคนี้มันเหมือนแบบมันเหมือนเป็นการแบบตัดแปะเอาซีรีส์มาตัดแปะด้วยซ้ำแบบอ่านเนื้อหาตอนที่หนึ่งมาแล้วก็เอาข้ามสองสามไปเลยแล้วเอาสี่เข้ามาเอาห้าเข้ามาเอาห้านี่เอาห้าไม่ได้เอาห้ามาทั้งหมดนะเอาตอนที่ห้ามาเอาเฉพาะเนื้อหาหลักนะเออแล้วก็ข้ามไปตอนที่หกเลยเอออะไรประมาณเนี้ยนะครับตอนที่ผมดูรอบแรกนะผมก็เลยรู้สึกแบบไม่ค่อยชอบ Movie First เท่าไหร่คือคือเนื้อหาหลักมันอยู่กันครบแหละแต่พอเขาตัดพวกฟิลเลอร์ออกไปอะคือพวกตอนที่ไม่ใช่เนื้อหาหลักออกไปมันเลยทำให้ตัวละครบางตัวละครมัน เออบางบางมุกหรือบางตัวละครมันดูแบนมันดูแบบไม่มีมิติหรือมันมันคือมันมีมุกตลกบางมุกที่มันอยู่มันมีการปูมาก่อนในตอนฟิลเลอร์นะครับแต่พอมุกนี้มันมาทำงานในตัวเนื้อหาหลักอ่ะมันมันไม่ฮาเว้ยคือถ้าเอามุกที่จำได้เลยคือตอนที่ nanoha ตกใจตอนที่ไอ ตัวของยูโนแม่งคืนร่างจากเฟอร์เรสเป็นคนอ่ะเอออันนั้นอ่ะในซีรีส์หลักอ่ะแม่งฮาเว้ยเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าก่อนหน้านั้นอ่ะคุณจำได้ใช่ไหมแบบเออ nanoha ก็จะแบบเออชวนยูโนมาแบบเอออาบน้ำด้วยกันมันก็จะแบบ มันก็จะนะตัวยูโนก็จะแบบเออปฏิเสธอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่ตอนนั้น nanoha ก็งงอ่ะ แล้วก็ไม่เข้าใจว่าเออทำไมจะปฏิเสธกูทำไมอะไรเงี้ยแต่พอแม่งมาถึงตอนนี้กูก็เออว่ะ <laughs> nanoha ก็คือแบบอ้าวชิบหายแล้วนี่กูชวนผู้ชายอาบชวนผู้ชายมาอาบด้วยกันอาบน้ำด้วยกันเหรอกูช็อกเลย <laughs> อะไรประมาณเนี้ยมันมันมันจะมันจะตลกตรงที่แบบเออไอ้ชิกูก็ลืมไปเลยว่าว่ายูโนแม่งเป็นผู้ชายไอ้กูก็งงมึงเขินเลยวะอะไรเงี้ยเออแต่แต่แต่มันมันก็จะเป็นมุกฮาอะไรประมาณนั้นนะเออมันฮาตรงแบบ ฮาตรงหน้า nanoha ที่นางเหวอเพราะนาง <laughs> นางมันคนชวนเข้าไปอะไรเงี้ยนางก็จะเหวอเหวอนิดนึงนะครับแล้วก็บาง บางเหตุผลบางอย่างครับของ nanoha ตัว nanoha มันเหมือนแบบภาคนี้ nanoha เหมือนแบบ คือเป็นสาวน้อยเวทมนต์เพราะว่าต้องเป็นอ่ะคือเรื่องบอกให้มึงเป็นมึงก็ต้องเป็นอ่ะนะครับมันไม่ค่อยแบบ คือมันมีความลังเลตรงที่แบบเออเออลังเลมันก็มีลังเลนะเหมือนใน original series มันก็มีลังเลเหมือนกันแต่ว่าแบบลังเลของ nanoha ในที่นี้คือแบบลังเลแบบเออจะใช้ได้ดีพอไหม เออใช้ตัวไออาวุธของนางอะ Racing Heart อะนะครับว่าแบบเออจะใช้ Racing Heart ได้ดีได้คล่องไหมหรือว่าจะใช้เวทมนต์เก่งหรือเปล่าหรือมีความลังเลแบบเออจะเอายังไงดีนะครับไออันลังเลลังเลในเนื้อหาหลักอะมันมันก็ นั่นแหละต่อมาที่ผมอยากจะชมเลยก็คืองานภาพนะครับงานภาพความสวยงามของภาพเนี่ย ผมบอกเลยว่าแบบเออแม่งสวยดีนะเว้ย nanoha แม่งแบบแบบสวยดีอะนะครับภาพมันคืออนิเมะเรื่องนี้ฉายปีสองพันสิบนะครับแล้วผมรู้สึกว่า เออสองพันสิบอะครับ ได้ขนาดนี้นี่คือแบบ ถือว่าเก่งแล้วนะสองพันสิบคือสวยแล้วนะครับเพราะว่าช่วงปีสองพันสิบมันเป็นปีที่อนิเมะมีการเปลี่ยนถ่ายอะไรนู่นนี่นั่นเยอะนะครับคืออนิเมะเปลี่ยนถ่ายกันแบบก้าวกระโดดเลย นะครับก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นจุดเปลี่ยนของ nanoha เหมือนกันที่แบบเออนางทำอนิเมะเป็นสวยขนาดนี้ได้ก็ถือว่าสุดยอดนะครับแล้วก็ต่อมาในเรื่องของฉากแอคชั่น นะครับฉากแอคชั่นของ nanoha ผมรู้สึกว่าผมชอบนะเออเพราะว่าภาคแรกอะภาคแรกทำฉากแอคชั่นไม่ไม่ค่อย ไม่คือมันแข็งไปหน่อยนะครับมันแอบมันแอบเสียดายนิดนึงเพราะว่า คือด้วยความที่แอนิเมชันยุคนั้นอะเนาะเออมันมันทำอะไรไม่ได้มากขนาดนั้นนะนะครับก็เลยรู้สึกว่าเออไหนๆก็รีเมคแล้วเขาก็ทำให้มันดีขึ้นซึ่งมันมันมันน่าจะเกิดมาจากการที่เขาต่อยอดนะครับต่อยอดโปรเจกต์ตัวนี้มามาจากตัว Striker S นะครับฉากแอคชั่นนะครับเพราะว่าถ้าคือคือผมไม่ได้ดู Striker S นะแต่ผมเห็น Striker S ผ่านๆอยู่นะครับก็รู้สึกว่าเออภาคนี้ภาคนั้นเป็นน่าจะเป็นภาคที่ทำแอคชั่นได้ค่อนข้างดีนะครับย้ำว่าค่อนข้างดีก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าถ้าเขาแบบถ้าเขาจะทำ nanoha ภาคแรกรีเมคอ่ะผมว่าแก้แอคชั่นก็ดีเหมือนกันเพราะว่านั่นแหละอย่างที่ผมบอกที่ผมบอกไปคือ ตัวแอคชั่นในภาคนั้นมันแข็งมากๆ มันทำได้ คือมันทำสนุกแหละนะครับ ในยุคตามยุคของมันตามสมัยของมัน แต่ว่าพอเรามองย้อนกลับไปในตอนนี้มันก็รู้สึกว่าเออแอบแข็งๆไปหน่อย อาจจะแบบไม่ถึงไปหน่อย เออนะครับผมก็เลยรู้สึกว่าชอบนะ ชอบทุกฉากแอคชั่นเลยมันดูอลังการดีอะนะครับ เออมันมันก็ดูอลังการดีชอบนะครับ โดยเฉพาะตอนที่สู้กับเฟดอะครับตอนสู้กับเฟดตอนท้ายเรื่องอะครับ เออที่มันแบบสู้กันเพื่อตัดสินนะนะครับ เพื่อโดยเอา Jewel Seed ทั้งหมดเป็นเดิมพันนะนะเออตอนนั้นผมรู้สึกว่าเออแม่งเจ๋งดีอลังการดีนะครับ แล้วก็เพราะว่าตอนที่ final final fight ของ nanoha กับเฟดศึกตัดสินตอนเนี้ย เออมันในซีรีส์มันแบบ ในซีรีส์มันทำก็ก็สนุกแหละ แต่ว่าใน movie เนี่ยแม่งทำสนุกกว่านะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผมชอบนะ อ่าก็นั่นแหละคือสิ่งที่ผมชอบนะครับ แต่ว่าส่วนตัวรู้สึกว่าข้อเสียหลักๆ คือเวลามันจำกัดนะครับ และด้วยความที่เขาเสริมเนื้อหาเพิ่มลงไปในตัวของเฟดอีกในเรื่องของเออตัวเพเซียนะครับที่เป็นแม่ของเฟดแล้วก็ตัวเฟดเองนะครับมันคือมันเสริมตรงนั้นเยอะ แล้วตรงนั้นอะทำได้ดีนะ ตรงนั้นทำไม่ดี แต่ว่าด้วยความที่เวลาจำกัดมันเลยทำให้บางส่วนมันนั่นแหละอย่างที่ผมบอกคือบางส่วนมันมันน้อยเกินควรจะเป็นก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิว Mahou Shoujo Lyrical Nanoha The Movie First นะครับก็เป็น movie ที่ถ้าใครชอบก็ชอบเลยนะครับใครไม่ชอบก็ไม่ชอบเลยนะครับแต่ว่าก็ไอซีนไทยเรื่องทำดีเหมือนกันนะเออที่แบบ nanoha กับเฟดแม่งจะบอกลากันเอออันนั้นก็ซึ้งหวานชิบหายหวานเจี๊ยบเลยนะครับอันนั้นคือซีนที่ผมเออค่อนข้างโอเคดีนะครับคือผมก็นั่นแหละเฉยๆค่อนไปทางไปทางไม่ชอบนิดๆนะครับมีบางส่วนที่ไม่ชอบนะครับแต่ก็แต่ยังโดยรวมก็ยังมีส่วนที่ชอบมากกว่านะครับก็เลย แต่ว่าด้วยความที่ movie นี้มันทำแบบมันเอาส่วนผสมหลายอย่างมาเยอะมากเนาะไม่ว่าจะเป็นภาคแรกกับ Striker S มารวมกัน มันเลยทำให้เออหลาย ๆ อย่างมันมันมันค่อนข้างจะกลมกล่อมนะครับมันมันมันลดกลางดีนะครับ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับคนนั่นแหละว่าเนาะเนาะผมว่าผมว่าหนังมันขึ้นอยู่กับคนนั่นแหละว่าคุณอาจจะชอบแบบนี้คุณอาจจะไม่ชอบก็ได้นะครับ แต่ผมว่า nanoha สนุกนะครับ nanoha เป็นเป็นอนิเมะที่เป็นอนิเมะเก่าที่ไม่ค่อยจะแบบไม่ค่อยมีใครพูดถึงเท่าไหร่แต่ผมว่าถ้าชอบอ่ะผมว่าคุณก็จะชอบเลยเหมือนผมอ่ะเออนะครับแม่งคือถ้าชอบก็ชอบเลย ถ้าไม่ชอบก็คือแบบ ก็ไม่ต้องยุ่งไม่ได้ดูเลยประมาณนั้น แฟรนไชส์ nanoha จะเป็นอย่างนี้แหละ เท่าที่ผมดูมานะ ก็ประมาณนี้นะครับที่ผมหลังจากที่ผมดู nanoha ไป นะครับ ก็โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง MYMT HERO นะครับ ก็ช่วงนี้จะกลับมาลงคลิปเรื่อยๆแหละนะครับ เพราะว่าปิดเทอมเนาะก็ว่างนะครับเออแล้วก็กดติดตามเนี่ยอย่าลืมกดเป็นแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับ เพราะว่าเราจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากช่องของเรานะครับ โอเค เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม